ครับก็สวัสดีเพื่อนครู สวัสดีผู้ปกครอง สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามา เรียนวิชาดนตรีนะครับ ในเรื่องคุณลักษณะของเสียงนะครับ ถามนักเรียนนะครับใครอยากจะตอบให้ยกมือนะครับ ส่งสติกเกอร์ยกมือ เสียงดังที่สุดที่นักเรียนเคยได้ยินคือเสียงอะไร ใครรู้บ้างครับ ยกมือครับสติกเกอร์ด้านล่างในแชทน้องมิกครับ
Run.
เสียงดังที่สุดที่เคยได้ยินคือเสียงอะไรน้องมิก
ฟ้าครับ
เสียงฟ้าร้องนะครับ โอเค ปิดไมค์เสียงเบาที่สุดที่นักเรียนเคยได้ยินคือเสียงอะไร สติกเกอร์อยู่ด้านล่างครับ ตรงแชทนะครับ ใครจะตอบตีน้อยนะครับ เปิดไมค์
คุณนก
นก นกเสียงนกค่ะครู
นกอ๋อ เสียงนกนะครับ
คุณนก
โอเค ได้ยินเสียงเบาที่สุดคือเสียงนกนะครับ เราอาจจะได้ยินเสียง กระซิบก็ได้นะครับ เสียงดัง อาจจะเป็นประทัดก็ได้นะครับ เสียงเบา อาจจะเป็นเสียง กระซิบ ก็ได้นะครับ เสียงดังคือประทัด เสียงเบาคือกระซิบ เสียงที่นักเรียนชอบมากที่สุดคือเสียงอะไรน้องคิมครับ เสียงอะไรที่นักเรียนชอบมากที่สุดครับ
เสียงแมวครับ
อ๋อ เสียงที่นักเรียนชอบมากที่สุดคือเสียงแมวนะครับ โอเค เขียนใส่ในนี้ เสียงที่ชอบมากที่สุดก็คือ เสียงแมว ต่อไปนะครับ น้องออมสินครับตอบครับ เสียงอะไรที่หนูไม่ชอบครับ ตอบครับ
หมาค่ะ
เสียงหมา
หมา
อ๋อ เสียงสุนัขนะครับ เสียงที่นักเรียนไม่ชอบนะครับ
หมา
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะครับ ซึ่ง ครูเนี่ย มีคำให้อยู่6คำนะครับ มีเสียงดัง เสียงเบา เสียงสั้น เสียงยาว เสียงทุ้ม เสียงแหลม คราวนี้เวลาตอบ เดี๋ยวให้ยกมือก็แล้วกันนะครับ 1 ถ้าใครส่งสติกเกอร์ไม่ทัน นะครับ ให้ยกมือ เดี๋ยวครูจะดูภาพนะครับ เสียงแรกคือเสียง นาฬิกาปลุก เป็นเสียงประเภทใด เสียงนาฬิกาปลุก ทองผู้นะครับ น้อง ปีใหม่
ไหม
ดังค่ะ
เสียงดัง
ถูกต้องนะครับ นาฬิกาก็ต้องเสียงดังมันถึงจะ ปลุกได้นะครับ ต่อไปนะครับ ใครจะตอบครับ นับ 1 นับ 2 เอาใครแวบๆเห็นแวบๆยกมือ
Run.
ผมครับ
น้องออมสิน น้องออมสินครับ เสียงกลอง เลือกได้สองข้อนะเลือกได้สองข้อนะครับเสียงกลอง เป็นเสียงลักษณะใดเสียงดังเสียงเบาเสียงสั้นเสียงยาวเสียงทุ้มเสียงแหลม
ดังค่ะ
เสียงดังนะครับอีกข้อหนึ่งครับเสียงนอกจากเสียงดังแล้วมีอะไรครับ เดี๋ยวครูจะถามทีละคนกันแล้วกันน้องมิ้วครับน้องมิ้วครับเสียงกลองนอกจากจะเสียงดังแล้วลักษณะเสียงเป็นยังไงมั้งครับน้องมิ้ว
เสียงทุ้มค่ะ
เสียงทุ้มนะครับตอบถูกนะครับสะสมไปคนละ2คะแนนนะครับ เสียงกลองมีลักษณะใดอีกครับ น้องคิมครับเสียงกลองสั้นหรือยาว ปิดไมค์
สั้นครับ
เสียงสั้นถูกต้องครับ เสียงกลองเนี่ยสั้นเสียงสั้นนะครับ นกหวีดน้องแก้มบุ๋มเสียงนกหวีดมีลักษณะอย่างไร ดังดังหรือเบา
เสียงดังค่ะ
เสียงดังนะครับมีพายกระซิบ ไม่เป็นไรครับเสียงดังนะครับ ต่อไปคนอื่นบ้างนะครับ น้องมิกน้องมิก เปิดไมค์น้องมิกครับนกหวีดมีเสียงลักษณะอย่างไรครับสั้นหรือยาว
ยาวครับ
ถูกต้องนะครับ มีความเขาเรียกว่าเสียงยาวนะครับต่อไปภูมิพัฒน์ครับ เสียงนกหวีดเสียงทุ้มหรือเสียงแหลม
เสียงแหลมครับ
โอเคถูกต้องนะครับเครื่องดนตรีแต่ละอย่างหรือลักษณะสิ่งของแต่ละอย่างนั้นมันดังได้3ลักษณะนะครับ เช่นนกหวีดอาจจะเสียงดัง แล้วก็ มีลักษณะเสียงยาวด้วยแล้วก็มีเสียงแหลมอีกต่างหาก นะครับ นักเรียนได้ยินเสียงลักษณะใดบ้างที่เป็นเสียงสั้น มิก เคยได้ยินเสียงสั้นไหมครับ
เสียงแกรถครับ
เสียงแกรถปิดถ้าบีบสั้นก็คือเสียงสั้นถ้าบีบยาวก็ปีดอันนี้ลักษณะเสียงยาวนะครับถ้าบีบปิดก็คือเสียงสั้นนะครับ เสียงแตรรถนะครับมาดู นั่นก็คือนี่ครับคุณลักษณะของเสียง เสียง แหลมได้แก่เสียงกรีดเสียงชิงเสียงดังได้แก่เสียงตะโกนเสียงประทัดเสียงพลุอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงเบาก็คือเสียงกระซิบเสียงแมวเดิน นะถ้าสังเกตแมวเดินนะครับแล้วก็มีเสียงอะไรล่ะเสียงสั้น เช่นเสียงเคาะประตูก๊อกก๊อก เสียงเคาะโต๊ะ กึกกึก แบบนี้นะครับเสียงก็จะสั้นนะครับเสียงที่ยาวก็คือเสียงโทรศัพท์ แล้วก็มีเสียงดังด้วยแล้วก็มีเสียงแหลมด้วยนะครับลักษณะ3อย่าง นะครับ แล้วก็ทุ้มนะครับ สิ่งที่มีเสียงทุ้มก็คือเสียงเตะลูกบอลกระทบพื้นเสียงตุบ ตุบอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออาจจะเป็นเสียงตีกลองนะครับตุ่มตุ่มตุ่มแบบนี้ตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ยก็คือเสียงทุ้ม นะครับ ทุ้มยังไม่พอเสียงดังอีกต่างหาก ดังยังไม่พอก็ยังเสียงสั้นนะครับมี3ลักษณะ นะต้องตอบ3ลักษณะนะครับ สรุป เรื่องที่เรียนในวันนี้มีดังนี้นะครับเสียงที่ได้ยินในชีวิตประจำวันมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไปมีทั้ง เสียงดังเบายาวสั้น นะครับเสียงทุ้มเสียงแหลมและเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันแต่เมื่อนำมาบรรเลงร่วมกันแล้วจะทำให้เสียงที่มีท่วงทำนองไพเราะ นะครับ โอเคครับเรามาดูกันต่อก็คือแบบฝึกหัดเรื่องคุณลักษณะของเสียงมีจำนวน5ข้อนะครับเดี๋ยวคุณครูจะแชร์เข้าไปในกลุ่มไลน์ มีทั้งหมด5ข้อนักเรียนลอกให้หมดเลย5ข้อนะครับแล้วก็ทำการกากบาทอย่างเช่นข้อ1เขาถามว่าเอาอวัยวะใดใช้ฟังเสียงต่างๆนะเช่นตาหูปาก นะครับตีน้อยตอบอะไรครับ อวัยวะใดใช้ฟังเสียงต่างๆตีน้อย ตีน้อยครับตอบข้อไหนนะครับ
อะไรที่
กอไก่ตาขอไข่
หมู หมู
หู ถูกต้องถ้าตอบหูก็คือกากบาท ตรงหู นะครับกากบาททับนี่เลยโอเคได้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับ นักเรียนก็ลอกเลย5ข้อแล้วก็กากบาท หรือใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือการแคปหน้าจอ แล้วก็ทำการกากบาทลงไปอย่าลืมเขียนชื่อด้านล่าง แบบนี้นะครับ ชื่อและนามสกุลนะครับ ตรงนี้ คุณครูจะได้ตรวจได้สะดวกนะครับว่าใครส่งมาบ้าง นะครับ ถ้าของใครทำใส่ในสมุด นักเรียนก็เขียนชื่อใต้ข้อ5นี้นะครับ โอเคงานที่2นะครับ งานที่2ก็คือการวาดนั่นเอง นะครับ ให้นักเรียน วาดภาพ รูปทรงเลขาคณิต เช่น วงกลม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นะสิ่งของที่เป็นเลขาคณิต เช่นอะไรบ้าง ส้ม ใช่ไหม ส้ม สิ่งของอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยม ก็วาดลงไปหนึ่งภาพหนึ่งรูปนะครับ งานมีสองงานคือหนึ่งทำแบบฝึกหัด สองนะครับวาดรูป เลือกรูปหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม นะครับ อะไรที่เป็นวงกลมส้ม อะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมอาจจะมานั่งหรืออะไรก็ได้วาดมานะครับวาดแล้วระบายสีเรียบร้อย แบบฝึกหัดทำใส่ สมุด
สี่เหลี่ยมนี่เอาแบบผ้าขนหนูอะไรอย่างนี้ได้ไหมครู
เอาได้ครับแล้วแต่จะสะดวกให้นักเรียนเขาวาดนะครับนะให้นักเรียนเขาวาด
เพราะว่ามันน่าจะวาดง่าย
แต่เป็นวงกลมอาจจะใช้ส้มแอปเปิลอะไรเงี้ยวาดส้มแอปเปิลถ้าเป็น สี่เหลี่ยมอาจจะวาดขิม ก็ได้เครื่องดนตรีขิม สี่เหลี่ยม นะอะไรก็ได้ที่เป็นรูปเลขาคณิต วาดใส่สมุดนะครับวาดใส่สมุด